เรียกว่าเป็นคู่รักที่หลายคนจับตามองอย่างมากหลังจากที่หนุ่มแดนวรเวชคุกเข่าขอแฟนสาวแพตตี้อังสุมาลินแต่งงานในวัดพร้อมทั้งหาฤกษ์งามยามดีไว้เรียบร้อยแล้วล่าสุดก็กำลังอยู่ในขั้นตอนเตรียมงานแต่งหาสถานที่จัดงานซึ่งทั้งคู่ก็เริ่มมีการพูดคุยกันด้านแพตตี้บอกว่าอยากได้สถานที่จัดงานที่สามารถให้น้องหมาไปได้ส่วนหนุ่มแดนก็อยากได้สถานที่จัดงานติดทะเลปิดเกาะหรือถ้าเกาะไม่ได้ก็ริมหาดริมทะเลส่วนแขกก็จะมีแค่ญาติๆและเพื่อนสนิทเมื่อได้โทรไปตามโรงแรมต่างๆก็ยังไม่มีที่ไหนลงตัวทั้งเรื่องของราคาทั้งเวลาที่จำกัดในส่วนของทะเลแบบเกาะส่วนตัวก็ต้องจองล่วงหน้า5 เดือนขึ้นไปและสถานที่ที่เป็นริมทะเลก็เต็มทุกที่เลยแต่มีอยู่ที่หนึ่งที่ทุกอย่างลงตัวหมดแต่ติดที่ญาติผู้ใหญ่เดินทางไปไม่ได้จึงต้องตัดตัวเลือกนี้ออกไปทั้งคู่จึงได้หาสถานที่ที่แคบลงมาเหลือแค่กรุงเทพแต่สถานที่ในกรุงเทพก็เต็มไปหมดแล้วเช่นกันเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทำให้เลื่อนการจัดงานแล้วมาแต่งในช่วงนี้แทนทำให้หลายที่มีคิวงานแต่งแน่นมากหรือบางที่ที่ไม่เต็มก็ยังมีคิวอยู่แต่ราคาค่อนข้างสูงหลายเท่าตัวทั้งคู่จึงไม่เลือกเพราะคิดว่าไม่น่าคุ้มสุดท้ายทั้งหนุ่มแดนและสาวแพตตี้ก็ได้ตัดสินใจมีความเห็นร่วมกันว่าจัดงานแต่งงานที่วัดซึ่งหนุ่มแดนกล่าวว่าตอนขอแต่งก็ขอที่วัดไหนๆแล้วก็แต่งกันที่วัดไปเลยเพราะที่จริงแล้วก็เป็นความตั้งใจแรกของทั้งสองคนอยู่แล้วที่อยากได้งานแต่งที่เรียบง่ายที่สุดปรึกษาทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็ไม่มีใครติดอะไรอยากได้แบบนี้อยู่แล้วแต่จะวันไหนก็ขอยังไม่บอก